เรื่องของพนันออนไลน์โยงไปถึงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะในวงการตำรวจนะฮะในกระบวนการต่างๆการจ่ายส่วยการจ่ายเงิน รวมไปถึงยังมีการพูดไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยครับบอกอยู่มาแปดปีแล้วเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นไม่น้อยลงเลยนั่นก็คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ยังประกาศเดินหน้าแฉต่อนะครับเพราะว่าหวังที่จะปราบขบวนการคอร์รัปชันในสังคมไทยล่าสุดเนี่ยเปิดเผยถึงเรื่องพนันออนไลน์กับระบบคอร์รัปชันคุณชูวิทย์บอกว่าพนันออนไลน์ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นหนักมากครับตำรวจเองมีหน่วยงานปราบปรามนะครับแต่กลับถูกใช้เป็นช่องทางหาเงินไม่ว่าจะกองบัญชาการไซเบอร์ศูนย์ปราบปรามไซเบอร์กองบังคับการไซเบอร์ห้าแล้วยังต้องจ่ายเศษให้กับนายพลฮะนายพลจอจานที่เคยอยู่ไซเบอร์นี่แหละนะฮะต้องจ่ายเงินให้พนันออนไลน์จึงเหมือนกับบ่อนจะเปิดได้ก็ต้องเคลียร์กันหนักๆเพราะว่ารายได้เดือนหนึ่งรวมกันเคลียร์เนี่ย หลายร้อยล้านครับแล้ววันนี้ยังมีตำรวจระดับสารวัตรเป็นนายบ่อนเสียเองอีกด้วย คุณชูวิทย์บอกว่าทั้งวงการเนี่ยเขารู้กันหมดครับทีนี้ต้องเลือกแล้วครับว่าจะเป็นตำรวจหรือจะเป็นนายบ่อนหรือนายตำรวจเด็กๆขับรถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งสามสิบล้านสี่สิบล้านเนี่ยนะครับหรือใส่นาฬิกาเรือนหนึ่งยี่สิบล้านเนี่ยนะครับอยู่คอนโดเพนท์เฮาส์ลอยฟ้าคุณชูวิทย์ถามว่าเจ้านายเนี่ยทราบหรือเปล่า ว่ากลุ่มนี้เขาทำพนันออนไลน์หรือว่ากลุ่มนี้เขาอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวยมากอยู่แล้ว ถ้าหากว่าให้สรรพากรไปตรวจก็จะรู้เลยครับที่มาที่ไปของเงินมาจากไหนแต่กลับไม่มีใครสนใจกลับมาชมเชยว่าเอาไว้ดูแลผู้ใหญ่นั่นคือคุณชูวิทย์บอกนั่นคือทุกคนล้วนมีส่วนร่วมกับการคอร์รัปชันกัดกินประเทศจนตอนนี้มันเน่าไปหมดแล้ว คุณชูวิทย์ระบุอีกว่าแม้แต่ท่านนายกเองอยู่มาแปดปีด้วยการยึดอำนาจจากสาเหตุเรื่องคอร์รัปชันมีอำนาจล้นฟ้าแต่ไม่ทำให้คอร์รัปชันน้อยลงกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งที่เกื้อหนุนให้ระบบนี้อยู่ต่อไปโดยไม่ทำอะไรเรื่องเล็กสุดก็คือการตั้งด่านมีเป้าเก็บส่วยส่งนายมีนักท่องเที่ยวเป็นเป้าหมายหลักเพราะว่าอยู่กันชั่วคราวและไม่ยอมเป็นพยานให้เสียเวลาเมื่อกลับประเทศก็เอาเรื่องเลวร้ายของตำรวจไปเล่าทำหนังสือคู่มือเดินทางเตือนนะฮะ คุณชูวิทย์ยังระบุไปถึงการกินสำนวนฮะ การกินสำนวน คือการช่วยเหลือคดีผู้ต้องหาฟอกเงินค้ามนุษย์จ่ายเงินให้ละเว้นทรัพย์สินที่ต้องยึดครับแล้วก็นำออกมาค้ามนุษย์อีกครับส่วนคดีก็มีการวิ่งกันในชั้นอัยการถอนหมายจับสั่งไม่ฟ้อง ดี เอส ไอ ไม่แย้งบอกตอนจับในโชว์กันจัดเต็มแต่นานไปก็ปล่อยหลุดคุณชูวิทย์บอกว่าหวั่นใจคดีตู้ห่าวจะจบแบบเดียวกันกับเรื่องอื่นๆมีทั้งนักการเมืองอธิบดีผู้อำนวยการโรงเรียนที่ทุจริตเพียงแต่จะถูกจับกุมหรือไม่ และกว่าจะจบกระบวนการต่อสู้คดีก็ยืดเยื้อไปหรือใช้เงินปิดปากไปเรื่องก็เงียบทุกคนแฮปปี้ได้เงินครบจบในตัวส่วนประเทศชาติเป็นอย่างไรช่างมันนี่ฮะคุณชูวิทย์พูดถึงกระบวนการขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เรียกว่าแฉกันเต็มๆนอกจากนี้คุณชูวิทย์ยังระบุด้วยว่าทุกประเทศเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประวัติเรื่องของการทุจริตแต่เมื่อบ้านเมืองมันเจริญขึ้นคอร์รัปชันก็เริ่มลดน้อยลงจนกลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจแต่ปรากฏว่าในเมืองไทยยิ่งนานวันระบบคอร์รัปชันกลับยิ่งเติบโตแล้วก็เป็นความชื่นชอบของผู้ถือกฎหมายที่จะหาประโยชน์อย่างไร้ยางอายที่สุดให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนไม่ได้แถมยังอ้างความชอบธรรมเพื่อทุจริตด้วยซ้ำนี่ฮะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นโดยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉตั้งต้นที่การพนันออนไลน์นำไปสู่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันที่ระบุว่าทุกวันนี้มันเน่าไปหมดแล้วครับ